มือสามมือ ใส่เครื่องนิดนึง ใส่ชูรสนิดนึง
ไม่ใช่เผา
น้ำปลานิดนึง
ไม่ใช่เผาพริกเผาเกลือไอ้นั่นมัน
ช้อนชาช้อนชาเล็กๆ ดีกว่าเดิมหรือว่าแย่กว่าเดิม
ไอ้นั่นมันไม่ใช่ละ
ดีขึ้นมามากเลยครับผม
สวัสดีครับผม ลุงเตี้ยพากินพาเที่ยววันนี้ก็ ชวน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา มาทานข้าวด้วยกันอีกเหมือนเดิมครับผม วันนี้ เหมือนเดิมครับเดินตลาดหลายรอบอยู่ผมไม่รู้จะกินอะไรไม่รู้จะทานอะไรก็ อ่ะ น้ำพริกมา หน่อยเออประมาณนั้นแหละ เจ้านี้บางทีก็เคย ทานเคยรีวิวไปแล้วแหละก็มาอีกรอบหนึ่งนานแล้วครับผมอืม ก็ อย่าว่ากัน <laughs> เพราะมันก็จะ วนอยู่เดิมๆอย่างเงี้ยแหละอืมพอ ไม่ค่อยได้ออกไปไหน เนี่ยครับผม ยอดตำลึง ลวกหน้าแล้งอย่างเงี้ยเนี่ยหายากเหมือนกันนะครับผมยอดตำลึงลวก สิบบาท ถือว่าโอเคเยอะเหมือนกัน เยอะเลยครับผม ส่วนอันนี้ก็ ผักกระถินริมรั้ว กินทุกวันเนี่ย ออกออกมางอกมาเสร็จผมเนี่ยเดินผ่านทุกวัน ตามด้วยข้าวสวย ข้าวสวยสองถ้วยนี่เจ็ดบาท ก็ถือว่าไม่แพง เทเข้าไป กินคนเดียวครับผมกินคนเดียวทานคนเดียว บนอยู่คนเดียว <laughs> พริกนี่สามสิบบาท แล้วก็ ผักนี่สิบบาท ข้าวอีกเจ็ดบาท ก็ งบวันนี้ก็ ไม่เท่าไหร่ พอกินได้พอทานได้ สามสิบสี่สิบ สี่สิบกว่าบาทเองครับผม ก็ไม่มีอะไรประเดิมก็ประเดิมน้ำพริกก่อน อันนี้ เขาตำมาแบบแห้งๆเลยนะครับผม มันแห้งเกินไปอ่ะ ผมก็เลย ต้มน้ำ ร้อนเทใส่สักหน่อยหนึ่ง พอมันแฉะๆ ของ ที่ร้านเขาแห้งเลย มาดู มาชิมดูก่อน กับยอดตำลึงเลยครับผม ของโปรดแต่ว่า ผักตำลึงเนี่ยของโปรดจริงแต่ว่าน้ำพริกเนี่ยมัน บางวันก็อร่อยบางวันก็ไม่อร่อยไม่รู้ยังไงบอกไม่ถูกงั้นกับแม่ค้าเขา แบบนั้นของซื้อนะ ทำ เองกินได้สองมื้อสามมื้อ ใช้มือเลยครับผมเนี่ยดูดิ พอได้อยู่ ถามว่าอร่อยไหมไม่หรอก ปานกลางรสชาติแค่นั้นแหละอืม พอ กินได้พอทานได้ แต่ในความรู้สึกของผมนะเดี๋ยว จะไปเอาน้ำปลาร้ามาเติมสักหน่อยหนึ่ง
Okay.
มาแล้วครับผมน้ำปลาร้า เติมใส่ พริกสักช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่งก่อน น้ำปลาร้าไอ้เนี่ยผม ไม่เหมือนน้ำปลาร้าสมัยก่อนนะ น้ำปลาร้าสมัยก่อนนะผมว่าอร่อยนะน้ำปลาร้าทุกวันนี้มัน มันเหมือนน้ำปลาร้าปลาร้าปรุงแต่งอะรสชาติมันก็เป็นยังไงไม่รู้ พริกเยอะ ใส่อีกสักช้อนหนึ่งดีกว่า <laughs> ดูแล้ว เติมน้ำปลาร้าไปสองช้อน เขาตำนะเขา ใส่เครื่องนิดนึงใส่ชูรสนิดนึง น้ำปลานิดนึง ช้อนชาช้อนชาเล็กๆอ่ะเออช้อนชาเล็กๆเออนิดนึง น้ำปลาร้านิดนึงเอออะไรอู้มัน หอมกระเทียมก็ใส่ไปหัวหนึ่งหรือ สองหัว <laughs> เออประมาณนั้นมั้ง เออมาดู ชิมใหม่กับผักตำลึง work ไหม
ว้าว
จัดไปครับดูดิรสชาติมันจะ ดีกว่าเดิมหรือว่าแย่กว่าเดิม
บ้าเปล่าเนี่ย
อืม ดีขึ้นมากๆเลยครับผม ซื้อมาจากตลาดเสียงเดียวเครื่องมันไม่ถึง อ่ะ ทานข้าวด้วยกันนะครับผม ด้วยน้ำพริก แซ่บมากเลยครับผม เติม น้ำปลาร้าไปหน่อยหนึ่ง ตามด้วย เอากระถิน ซื้อมาแล้วก็ต้องมาปรุงเองอีกเนี่ย อร่อยมากๆก็อย่างที่บอกอ่ะ เสียอยู่อย่างเดียว ผักตำลึงอ่ะ เขาลวกเสร็จแล้ว เขาไปแช่กับน้ำเย็น <laughs> จริงๆแล้วมันต้อง กินร้อนๆลวกเสร็จแล้วก็มาร้อนๆเนี่ยโอ้โห เข้ากันเลยครับ
Okay.
โอ้ อร่อย ข้าวนี้น้ำพริกวันนี้ มาเติมเอง แล้วก็ ถือโอเค กินเหงื่อออก กิน หัวร้าน <laughs> เหงื่อออกว่างั้น <laughs> ถือว่าอร่อย ไงก็ เดี๋ยวจะ ทานต่ออีกนิดนึงชิมต่ออีกนิดนึง ขอ จบคลิปแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ลุงเตี้ยพากินพาเที่ยว สวัสดีครับ บ๊ายบาย